รีวิวยาง BRIDGESTONE DUELER AT002 นะครับยางตัวนี้เป็นยาง All Terrain นะครับดูด้านข้างออกจะดุดันเท่แต่งใส่กับล้อแม็กได้ด้วยนะครับใช้งานจริงแล้วนะครับเรื่องเสียงเงียบลงนะครับการจับถนนดีขึ้นนะครับการเข้าโค้งมั่นใจขึ้นนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้นะฮะอยู่กับผมแม็กร้านหมวยออโต้ไทยจันทบุรีเช่นเคยนะครับวันนี้นะฮะผมจะมารีวิวยางนะครับ BRIDGESTONE DUELER AT002 นะครับก็ก่อนหน้านี้นะครับ Bridgestone ก็จะได้ออกยางตระกูล Dueler นะครับตระกูล Dueler ของ Bridgestone เนี่ยก็จะเป็นยางแนว All Terrain นะครับก็จะมีหลายรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่น 697 694 นะครับแล้วก็ตอน 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นในเรื่องของ Dueler AT001 ซึ่ง Dueler AT001 เนี่ย Bridgestone ออกแบบมานะครับมาจัดจำหน่ายในประเทศไทยก็ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับด้วยดอกยางที่ไม่สวยเลยนะครับแล้วก็การผลิตของยางเนี่ยผลิตที่อินโดนะครับซึ่งผู้บริโภคนะครับเพื่อนๆชาวไทยเนี่ยก็คือไม่มีความมั่นใจนะครับในเรื่องของมาตรฐานการผลิตของตัว AT001 ที่นำเข้าจากอินโดวันนี้นะฮะก็เรื่องงามยามดีผมนะครับก็จะมารีวิว BRIDGESTONE DUELER AT002 ครับตัวนี้ออกมาแล้วนะครับทั้งหมด4ไซส์นะครับณวันนี้ที่ร้านเรานะครับก็จะมีตัวจริงนะครับเสียงจริงเลยอยู่ที่ร้านเราแล้วนะครับเป็นรุ่น AT002 ซึ่งตัวเนี้ย Bridgestone เคลมว่านะครับอายุการใช้งานยาวกว่ายางทั่วไป 40% นะครับโอเคไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวอธิบายทั้ง4ไซส์นะครับให้เพื่อนๆที่ดูผมอยู่นะตอนนี้ได้เข้าใจว่าเอ้ย Bridgestone หันมาเอาจริงเอาจังกับยาง All Terrain AT002 แล้วนะครับอ่ะโอเคมาดูกันใกล้ๆครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น Bridgestone นะครับมีตัวหนังสือขาวเคลือบด้วยน้ำยาสีฟ้านะครับเมื่อเราล้างออกเนี่ยก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆเนี่ยเขาจะทำเป็นตัวทึบนะครับแต่ของ Bridgestone เนี่ยก็คือเป็นขอบขาวนะครับแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับสำหรับ Bridgestone ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นคำว่า Bridgestone แล้วก็เป็นคำว่า Dueler นะฮะตอนนี้ Bridgestone นะครับทำตัวหนังสือใหม่ขึ้นมาก็คือ All Terrain ที่อยู่ตรงแก้มยางซึ่งตรงนี้ก็คือวิศวะของ Bridgestone นะครับก็ทำมาใหม่เพื่อให้ทางผู้บริโภคนะครับได้ใส่ประกอบกับล้อแม็กนะครับแล้วก็ออกมาดูสวยงามตัวหนังสือสีขาวนะครับจะมีทั้งหมด2รุ่นนะครับก็คือเป็น265 70 16นะครับกับ265 65 17ซึ่งเป็นเบอร์ไซส์ติดรถนะครับส่วนอีก2ไซส์นะครับจะเป็น265 60 18ด้านนี้นะครับเป็นตัวหนังสือดำแล้วก็265 50 20นะครับก็เป็นตัวหนังสือดำเหมือนกันทั้ง2ข้างพูดง่ายๆ4ไซส์เนี่ยจะแบ่งเป็นตัวหนังสือขาว2ไซส์แล้วก็ตัวหนังสือดำ2ไซส์นะครับอ่ะโอเคครับมาดูครับ Bridgestone รุ่น AT002 เนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยก็คือดูที่ระบบด้านหลังนะครับก็คือ112นะครับจะมีดัชนีการรับน้ำหนักอยู่นะครับที่112ก็สามารถรับน้ำหนักได้ 1,150 กิโลกรัมต่อเส้นนะครับ4เส้นก็รับน้ำหนักได้อยู่ประมาณ4ตัน5นะฮะเฉลี่ยก็คือ4ตัน5หักตัวรถไปประมาณ2ตันนะครับก็สามารถบรรทุกได้อีกประมาณ2ตันนะครับ4ล้ออ่ะโอเคแล้วก็มีในส่วนของตัว S นะครับตัวนี้นะฮะ S ก็คือดัชนีความเร็วที่รองรับสูงสุดนะครับตัวนี้สามารถรองรับการขับขี่ได้ความเร็วสูงสุด180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งก็รถสมัยใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น Revo Ranger D-Max นะครับการขับขี่ก็180 กิโลเมตรก็ขับกันได้อยู่แล้วนะครับที่ถนนเมืองไทยตัวนี้สามารถรองรับการขับขี่นะฮะได้แน่นอนนะครับโอเคผมจะมารีวิวในเรื่องของดอกยางนะครับว่าดอกยางตัวใหม่ของ Bridgestone นะครับทำออกมาเนี่ยเป็น all terrain ก็จริงนะครับแต่ว่าจะมีความ soft ของดอกยางนะครับแล้วก็จะมีความออกดุดันด้วยนะฮะอ่ะเพราะว่ากระแสความนิยมของผู้บริโภคนะครับก็คือต้องการยาง all terrain แต่ไม่มีเสียงลุยได้ด้วยถนนดำก็ได้นะครับซึ่งผมจะวิเคราะห์นะครับให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับว่าไอ้ยางตัวนี้มันวิ่งถนนดำเท่าไหร่กวดเท่าไหร่นุ่มยังไงนะครับสไตล์ของผมเองนะครับอ่ะโอเคครับมาดูครับที่ดอกยางของ Bridgestone นะครับก็จะทำมาอยู่ที่มี2ช่องรีดน้ำใหญ่ๆนะครับก็คือตรงนี้นะครับทั้ง2ข้างนะครับในเรื่องของดอกยางเนี่ยของ Bridgestone ทำดอกยางมานะครับเป็นตัวเขาเรียกว่า island นะครับผมแนะนำว่าเป็น island ทั้งหมด3 island นะครับติดต่อกัน 1 2 3ครับตัวนี้การันตีเลยว่าการใช้งานบนสวนของชาวสวนจันทบุรีเนี่ยหินกรวดเล็กๆเนี่ยจะไม่มีการติดเลยนะครับเพราะว่าเขาทำ island ออกมาใหญ่มากๆครับจะไม่มีกรวดติดแน่นอนมีเส้นลดเสียงนะครับก็คือตามเกาะ island ครับมีเส้นลดเสียงอยู่นะครับอ่ะ1 2 3นะครับตรงนี้นะฮะทุก island เนี่ยจะมีมานะครับอ่ะการจับถนนนะครับจะมีทั้งหมด5พื้นผิวจับถนนนะครับก็คือมีที่ไหลยางข้างซ้ายนะครับแล้วก็เกาะ1 2 3แล้วก็ยางข้างขวาในส่วนนี้นะครับอ่ะโอเคครับยางนะครับทำออกแบบมาให้เหนียวนะครับแล้วก็ให้หนึบทำให้อายุการใช้งานของ Bridgestone เนี่ยใช้งานได้ยาวนานกว่าคู่แข่งนะครับ 40% แน่นอนนะครับมาดูในเรื่องของแก้มยางเนี่ย Bridgestone มีชื่อเสียงนะครับในเรื่องของ rim sidewall อยู่แล้วนะครับในทุกๆ pattern ที่ Bridgestone ทำขายออกมาเนี่ยชื่อเสียงของ Bridgestone ก็คือทำ rim sidewall แข็งแกร่งนะครับมากกว่าแบรนด์คู่แข่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะมีความรู้สึกว่าทำไม Bridgestone เนี่ยเราใส่ไปแล้วมีความแข็งกระด้างนะครับแต่ Bridgestone เนี่ยเน้นในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักเวลาเราเข้าโค้งหรือขับรถด้วยความเร็วสูงเนี่ยการขับขี่จะเสถียรภาพดีกว่าเข้าโค้งจิกถนนดีกว่าเข้าโค้งมั่นใจกว่าอาการยวบยาบจะหายไปนะครับนี่นะครับก็คือแก้ม sidewall ของเขานะครับก็จะมีความแข็งการขับรถจะดีไม่ดีนะครับอยู่ที่ rim sidewall ของแก้มยางครับการทำมาหนานะครับทำให้1เวลาตกหลุมกระแทกนะครับจะไม่มีอาการบวมง่ายนะครับถ้าเป็นยางบางยี่ห้อนะครับทำแก้ม rim sidewall มาบางนะครับมีการกระแทกเข้าไปเนี่ยยางแตกเลยนะครับเราอุบัติเหตุทันทีแต่ถ้าเป็นยางของ Bridgestone แบรนด์ชั้นนำเนี่ยทำ rim sidewall มาหนาเนี่ยเวลาเรากระแทกไปเนี่ยจะมีการบวมให้เราเห็นก่อนเมื่อมีการบวมเนี่ยเพื่อนๆเห็นที่มันบวมก็ยังขับขี่ต่อได้แต่ถ้าเป็นบางยี่ห้อที่เป็นยี่ห้อน้องใหม่เนี่ยเราทำมาปุ๊บกระแทกปุ๊บแตกเลยนะครับก็อุบัติเหตุทันทีนะครับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเราก็จะมีน้อยลงนะครับ rim sidewall ทำมาหนานะครับผม สัมผัสด้วยตัวผมเองเนี่ยก็น่าอยู่ประมาณสัก 5 มิลได้นะครับแล้วก็ดูในเรื่องของไหล่ยางครับไหล่ยาง Bridgestone ทำออกมานะครับเป็นคล้ายๆเฟืองเกียร์นะครับด้านข้างตรงนี้นะครับก็สามารถตะกุยหินนะครับหินลูกรังนะครับแล้วก็ในเรื่องของโขดหินเนี่ยตัวนี้ก็คือทำมาหนาปีนไต่ได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวในเรื่องของบาดยางนะครับเนี่ยครับผมจะทำให้ดูนะครับนี่โอเคนะครับในเรื่องของมาตรฐานนะครับการผลิตนะครับตัวนี้นะครับผ่านมาตรฐานยูโร 4นะครับแล้วก็มอกของเมืองไทยแน่นอนครับเดี๋ยวผมเอาชี้ให้ดูนะครับนี่ฮะมีการปั๊มตาอยู่ที่ U4 นะครับก็ยูโร 4ผ่านมาตรฐานแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนมอกนะครับมอกก็จะติดอยู่ที่ฉลากยางเลยนะครับนี่ครับผ่านมอกนะครับปั๊มไว้ให้เรียบร้อยเลยยางนะครับผลิตที่โรงงานที่สระบุรีนะครับก็จะมีผลิตที่ไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการผลิตความแข็งแรงทนทานมาตรฐานไทยแลนด์นะครับซึ่งตัวนี้ Bridgestone ก็คาดหวังว่าจะเข้ามาจัดจำหน่ายในประเทศไทยแข่งกับคู่แข่งของเขาก็คือมิชลินนะครับตัวนี้ผมการันตีเลยว่าในเรื่องของเสียงในเรื่องของความนุ่มนะครับอาจจะแพ้มิชลินนิดนึงแต่ในเรื่องของการจับถนนการเข้าโค้งนะครับแล้วก็การบรรทุกนะครับซึ่งเป็นสไตล์ของพ่อแม่พี่น้องชาวสวนจันทบุรีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยผมการันตีเลยว่า Bridgestone เนี่ยไม่เป็นรองมิชลินแน่นอนนะครับโอเคครับก็วันนี้นะครับก็มีทั้งหมด4ไซส์นะครับก็คือ 1 265 70 16 265 6 57นะครับ265 60 18 แล้วก็265 50 20 มีจัดจำหน่ายที่ร้านหมวยต้นไทยทั้ง2สาขาแล้วนะครับก็ผมจะรีวิวให้เพื่อนๆฟังสรุปนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็คือยางตัวนี้เป็นยาง All Terrain นะครับดูด้านข้างออกจะดุดันเท่แต่งใส่กับล้อแม็กได้ด้วยนะครับแต่ใช้งานจริงแล้วนะครับเรื่องเสียงเงียบลงนะครับการจับถนนดีขึ้นนะครับการเข้าโค้งมั่นใจขึ้นนะครับถ้าเปรียบเทียบกับพวก Bridgestone RE 004เป็นยางชั้นนำดอกสปอร์ตของ Bridgestone เป็นยางชูโรงดอกสปอร์ต Bridgestone อยู่แล้วเนี่ยตัวนี้ผมการันตีเลยว่าการเข้าโค้งเนี่ยอาการยวบยาบเนี่ยน้อยลงนะครับในเรื่องของการรีดน้ำดีแน่นอนนะครับเมืองจันทร์ฝนตกเยอะการรีดน้ำใช้ได้เลยนะฮะตัวนี้คะแนนเต็มนะครับคะแนนเต็ม10ผมก็จะให้อยู่มัน9นะครับก็คืออีกหนึ่งคะแนนที่หายไปคือยางยังมีไม่ครบทุกไซส์นะครับที่เพียงพอกับตลาดในประเทศไทยเช่น 275 520 ยังไม่มีนะครับ265 65 18 ไม่มีถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งที่เป็นพวกยางโตโย AT3 โตโย RT เนี่ยคือเขามีครบทุกไซส์เพื่อนๆที่ใช้ยางติดรถอยู่นะครับเราก็อยากได้ยางที่สวยงามตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแล้วก็ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับช่องทางการติดต่อของผมนะครับก็ 0955193562 หรือจะทักมาผมในเพจคอพิทหมอไทยร้านแต่งรถจันทบุรีหรือหมอต้นไทย Channel เนาะก็จะมี 3 ช่องทางนะครับให้เพื่อนๆลองเข้ามาคุยกันนะครับผมแนะนำเลยว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้กับเพื่อนๆนะครับในการแต่งรถในครั้งถัดไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ